สวัสดีครับแฟนๆหมัดมวยช่องทีเด็ดมวยหูนะครับวันนี้กับเซียนวันลุมพินีนะครับวันนี้เป็นการวิจารณ์ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้า1วันก่อนมวยช่อง7สีทำการแข่งขันเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเป็นการ forecast เป็นการทำนายล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ก่อนที่จะให้ทัศนวิจารณ์เนี่ยผมก็เรียบเรียงประสานกับหลายๆฝ่ายเรียบร้อยแล้วคู่มวยก็นิ่งที่สุดแล้วนะครับมวยไทย7สีอาทิตย์นี้จะทำการแข่งขันในวันที่ 10นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2567 นะครับก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่ทัศนวิจารณ์กันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์ กดติดตามนะกดแชร์กดคอมเมนต์ร่วมมาให้กำลังใจทีมงานของ ช่อง YouTube นะครับช่องทีเด็ดมวยหูนะครับทั้งทำงาน หลังบ้านหน้าบ้านแล้วก็ทีมงานกราฟิกสวยๆไว้ให้ท่านรับชมกันนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่มี กลุ่มข้อมูลข่าวสารของวงการมวยนะครับเรียกได้ว่าข้อมูล360องศาของมวยไทย3ยกมวยไทย5ยกแล้วก็ข่าวมวยหลายๆอย่างเลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพียงท่านจำคำแค่4คำจำให้แม่นนะครับ TDM 9นะครับย้ำอีกทีนะครับ T Thailand D Dog M Man แล้วก็เลข9แล้วก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้า TDM 9อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่องทีเด็ดมวยหูแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยอ้าวทีนี้เราก็มาถึงเวลาสำคัญแล้วนะวันนี้ผมก็จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน15นาทีนะครับเพราะเสาร์อาทิตย์นี้เซียนวันบอกได้เลยนะมวย เยอะมากๆเลยรวมทั้งเช้าวันเสาร์นะที่รถถังกับทาเกียทำน้ำหนักไม่ได้นะผมก็ต้องไปภาคด้วยตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะครับหลังจากปิดเกมที่ รายการวันคืนวันศุกร์นะครับ ทีนี้เราไปว่ากันถึงคู่มวยเลยนะครับคู่หนึ่งของมวยไทย7สีประจำอาทิตย์นี้นะครับเป็นการชกกันระหว่างนักชก โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับวันนี้ใต้เจอใต้สุราษฎร์ตัดนครศรีนะครับ ไฟแดงนี้ก็ไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์18 ปี170 เซนติเมตรนะครับอย่างที่บอกอยู่สุราษฎร์ธานีน้ำหนักไปปล่อย58 กิโลกรัม ชื่อเดิมๆก็เจ้าไก่ทอง PU ผ้าใบ P เจ้าไก่ทอง สุราษฎร์ยิมนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องโดยเฉพาะศอกนี่ใช้ดีนะครับ ฟอร์มหลังก็มีไป นะครับแพ้คะแนนเจ้านำสุขทอแทนไทยนะครับที่ศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็ มาต่อยที่มวยไทย7สีครั้งแรกก็มาชนะน็อกนะครับยกที่4เจ้าเพชรตาขุน นะครับแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยต่อยที่ช่อง7สีมาแพ้คะแนนเจ้าเพชรชยุทธ ใต้เพชรบุรีวันนั้นต้านความแรงไม่ไหวโอ้โหเจ้าเพชรชยุทธก็ทนเหลือเกินวันนั้นโดนยัดโดนซอกโดน จะทิ้งตัวแล้วไม่ทิ้งตัวแล้วแต่ด้วยความอึดนะต่อยหน้าต่อยท้องวันนั้นพลิกชนะคะแนนนะครับอันนี้คือฟอร์มการชกของเจ้าไก่ทองนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับเจ้าพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะพื้นเพเดิมๆนี้บอกก่อนนะเป็นมวยที่ใจไม่ค่อยเต็มเป็นมวยที่ใจไม่ค่อยดีนะ3ยกพระเอก4ยกผู้ร้ายแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นมาเยอะช่วงหลังนี่เริ่มร่างกายดีพอโดนแล้วทนได้อยู่ได้เด็กอายุเริ่มเยอะแล้วเวทก็เริ่มเต็มเวทการฟิตซ้อมที่ดีขึ้นนะอยู่กับทีมงานพี่ช้างนครศรีนะครับ19 ปี170 เซนติเมตรนะครับรูปร่างจะเตี้ยกว่านะครับ รูปร่างจะเตี้ยกว่าคู่ชกนี่178ส่วนเจ้าพรนำโชคเนี่ย170 เซนติเมตรนะครับจากอำเภอพระพรหมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชกระดูกการผ่านมวยจะเป็นรองนะครับเป็นมวยขวาเข่าในนะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ย59 กิโลกรัมนะครับส่วนเจ้าคู่ชกนะครับน้ำหนักปล่อยนี่ก็58 กิโลกรัมนะครับรูปร่างนี่ก็เรียกได้ว่าจะเสียเปรียบนิดหนึ่งเรียกว่าปาดหัวตัวเท่าอ่ะสูงใหญ่ต่ำกันก็ไม่เยอะนะครับ ฟอร์มหลังของเจ้า นะครับพรนำโชค ก็มีศึกต่อยศึกท่อน้ำไทยไปชนะน็อกเจ้าฮัสซันนะครับ แล้วก็ท่อน้ำไทยวันนั้นก็ไปแพ้เจ้าเพชรบางโทงต้านความดุไม่ไหว แล้วก็ล่าสุดที่มาแพ้ทัพหลวงอเมืองชุมแพที่ช่องเจ็ดสีนะครับมวยคู่นี้เจอกันนะครับ พูดถึงช่วงหลังเนี่ยไอ้เจ้าไอ้ไก่ทองเนี่ยจะสดกว่านะครับ4ไฟแพ้ไฟเดียว ส่วนเจ้า พรนำโชคเนี่ย3ไฟชนะแค่ไฟเดียวนะครับมวยคู่นี้เจอกันบวกรับคูณหารแล้วเนี่ยนะครับต้นๆผมอยากให้วัดไปที่เจ้าไก่ทองก่อนฝีมือมวยกระดูกมวย อาวุธมวยโดยเฉพาะศอกเนี่ยหวังผลได้เลยเข้าไปก่อนวันนี้ขยับขยายได้นะครับแต่ต้องออกตัวนะครับเพราะช่วงหลังพรนำโชคเนี่ยถือว่าหน้าเสือช่อง7เนี่ยไม่เป็นรองแน่วันนี้ เลือดสตอตัดเลือดสตอนะครับแล้วก็ ปลายๆอาจจะย่นอาจจะยุบได้นะครับนะแต่วิธีเล่นเนี่ยต้องเข้าไปที่ไก่ทองก่อนแต่ผมก็ยังมองว่าไก่ทองวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ น่าจะเอาตัวรอดได้นะแต่สนุกพลิกไปพลิกมาแน่นอนอ่ะฟันธงคู่ที่1มวยไทย7สีของเซียนวันลุมพินีจัดไปที่เจ้าไก่ทองวันนี้จะชนะเจ้า พรนำโชคไปแบบสนุกตื่นเต้นเลยทีนี้เดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการ นะเจ้า แดงเนี่ยหนึ่งสยามโอ้โหสูงมากเลยเห็นแล้ว สูงมากเลย178เซนติเมตร18 ปีจากจังหวัดตรังกระดูกมวยน้อยกว่านะครับ60 ไฟต์มวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายเข้าในขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงอาวุธรวดเร็วน้ำหนักไปปล่อย52 กิโลกรัม นะครับดักเตะดักแทงชื่อเดิมๆก็คือเจ้าดาวตังอีสานควนปิง3ฟอร์มหลังนะครับที่ช่อง7สีก็มีชนะน็อกเจ้าฟิลพลานชัยก่อนหน้านั้นที่ช่อง7สีก็ชนะน็อกซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลหลังจากที่มีข่าวดราม่าที่อ้อมน้อยวันนั้นแพ้นะครับแล้วก็มา ข้ามศึกไปต่อยศึกเพชรยินดี ข้ามศึกไปชนะเจ้าน้ำพุขาดลอยแล้วก็มาต่อยช่อง7สีอีกครั้งหนึ่งวันนั้นเจอมวยต่างศึกจากกลุ่มพลังใหม่วันนั้นอาศัยความใหญ่ ร่างกายที่ได้เปรียบแล้วก็มีศอกวันนั้นเจ้าเพชรเหมือนกันเจ็บเยอะนะก็เป็นฝ่ายชนะใช้ศอกนำชัยไปนะตัวใหญ่กว่าด้วยฟอร์มกำลังสดร่างกายกำลังดีนะครับส่วนคู่ชก เจ้าแก้วนาคานะครับอบจ.นครพนมเตี้ยกว่าเห็นเลยนะ163กับ178นะครับซ้อมอยู่เกียรติเพชร นะครับทีมงาน ของอบจ.นครพนมชื่อเดิมๆก็เดวิด มทัศนัยนะครับเจ้าเดวิด สิทธิ์ครูแก้วนะครับหรือเจ้าเดวิด SC ซูเปอร์ นะครับนี่คือตัวเดียวกันเลยนะครับเก๋าต่อยมานานแล้วนะมวยทำน้ำหนัก2ครั้งเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกแล้ววันนี้นะครับถึงเจ้าหนึ่งสยามจะเป็นมวยดึงมาเสริมแทนดึงมาเสริมขัดตาทัพก็จริงนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าดีกว่าเจ้า แก้วนาคานะสูงเล่นมวยตัวใหญ่แม่ยายไม่ด่านะครับฟอร์มหลังของแก้วนาคาชนะนิติกร ครับชนะน็อกเพชรแสนชัยก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนเจ้ามังกรเพชรนะครับอ่ะคู่นี้จัดไปที่เจ้า คลื่นลูกใหม่ นะครับหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์วันนี้จะอาศัยความใหญ่นะบทเบียดไป ชนะนักชกรุ่นพี่ซึ่งสักลายเต็มตัวเลยวันนี้นะครับน่าจะ เห็นตัวก่อนเห็นแข้งก่อนเห็นแส้ก่อนเพราะตัวใหญ่นะครับเล่นมวยตัวใหญ่ไปวันนี้แล้วก็มองว่า จะมีโอกาส ที่ได้ชิงแชมป์มวยไทยช่อง7สีด้วยนะครับน้ำหนักอาจจะ ถ้าไปดูเรื่องน้ำหนักเนี่ยนะครับ อาจจะเสียเปรียบเวียดนิดหนึ่งนะคือปล่อยขึ้นมาส่วนเจ้าแก้วนาคาบีบลงมาหน่อยหนึ่งแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาตัวใหญ่ไปที่เจ้าหนึ่งสยามของสารวัตรเชษฐ์ครับหนึ่งสยามวันนี้ผมออกเป็นมวยดาวให้เลยนะครับออกติดดาวให้เลยนะครับอ่ะเดินทางมาถึงคู่ที่3ของรายการนะครับ คู่นี้ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์กันนะบอกก่อนต่อยกันมา4ครั้งแล้วนะครับเกิดน้ำอย่างนี้เลยนะต่อยกันมา4ครั้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันไปดูประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับเพชรกีฬาสูงให้ต้มนะครับช่วงหลังร่างกายมีย่นมียุบร่างกายไม่ดีเหมือนก่อน24ปี 166 เซนติเมตรจากหลีลำพูนนะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดเพชรฆาตยิ้มไปต่อยไปเข่าไปยิ้มไป ศอกไปยิ้มไปนะต่อยไปยิ้มไปหน้าหวานนะรอยยิ้มเยอะซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัมวันนี้ปล่อยเวทขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจากปกติ118 119 120เนี่ยทำได้ต่อยสบายเลยเพราะตัวเล็กนะครับวันนี้ปล่อยขึ้นมานิดหนึ่ง ฉายาเดิมๆก็คือเจ้าเพชรมงคลวิษณุกลการหรือเพชรมงคลเล็กนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับประเภทต่อยถูกตลาดนะครับประเภท ต่อยออกตู้นี่แฟนมวยชอบแต่ร่างกายช่วงหลังนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับร่างกายนี่เร่งไม่ค่อยขึ้น นะครับ3ฟอร์มหลัง เสมอจอร์จพลันชัยนะครับวันนั้น122ชนะเจ้าเพชรมงคลแพ้เจ้าจอร์จพลันชัยวันนั้น122จิตรเมืองนนท์ แล้วล่าสุดไปแพ้เพชรจักรจันทร์วันนั้น121นะครับแพ้ยอดมวยเลยเมื่อวันที่24เดือน9ปี67วันนั้นสัญจรที่ แม่สายนะครับศึกของแฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่สายอ่ะนะที่วนอ่ะนะครับส่วน คู่ชกนะครับเจ้าเอกลักษณ์นะครับวันนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวย ที่ศรีสะเกษนะครับวอเทคโนหลวงปู่สวงดีกรีก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือ25ปี170เซนติเมตรอยู่ขุนหาญศรีสะเกษกระดูกมวย100กว่าครั้ง ส่วนเจ้าเพชรมงคลนะ80-90 ครั้งเป็นมวยขวาเข้าในเหนียวหนึบเลยนะ น้ำหนักปล่อยๆ59กิโลกรัมนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยจะมากกว่านะครับ60กิโลกรัมจะมากกว่าแล้วก็ต่อยอยู่พิกัดที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับ ชื่อเดิมๆนะครับชื่อเดิมๆก็คือฉายาเดิมๆก็คือเจ้าเอกลักษณ์ปอพินพัฒน์ เอกลักษณ์สอสมหมายเอกลักษณ์สอสมานกาเมนขออภัยและเอกลักษณ์สิทธิ์เซียนศาสตร์นะครับประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวเป็นมวยเข่าที่ออกตีนซ้ายหน้าได้ดี เป็นมวยเข่าที่มีล็อกรัดศอกอันตรายเลยนะได้ทั้งขวางได้ทั้งล็อกแต่ลูกเก่งๆเนี่ยคือลูกล็อกเข้าข้อแข็งมากนะครับ โด่งดังมาจากศึก เจ้ามวยไทยนะครับโด่งดังมาจากศึกเจ้ามวยไทย นะครับ ฟอร์มหลังนะครับก็มีไปแพ้เจ้าเมฆวันนั้นต่อย126ชนะน็อกขุนสยามต่อย124แพ้เจ้าเพชรแสนแสบวันนั้นศึกฮีโร่ไฟท์ในตำนาน125วันนี้นะครับอยู่ที่เจ้าเอกลักษณ์ นะครับทำน้ำหนักได้ไหม ฟื้นไหม นะครับ122เนี่ยนะบอกได้เลยว่าต้องซ้อมดีมากๆเลยเพราะเราไปดู 3-4 ไฟท์หลังเนี่ยนะเราจะให้เห็นเลยนะ เพชรน้ำงาม124 พลิกแพ้น็อกที่ช่อง7สี เพชรแสนแสบ124 9ล้าน125เมฆ126นะไม่ต่ำกว่า124เลยที่ต่อยมา 6-7 ไฟหลังเนี่ยนะครับ หรือเลยไปอีกก็125ต่อยกับเจ้าสิงห์ไปต่อยวันก็ต่อย124ต่อยกับรณชัย นะเอาเป็นว่า คู่นี้นะครับอยู่ที่เจ้าเอกลักษณ์ว่าจะทำน้ำหนักได้ไหม ถ้าทำได้แล้วจะมีแรงไหม นะถ้าทำได้แล้วมีแรงวันนี้แบเบอร์เลยนะครับแบเบอร์เลยนะครับไฟหลังเนี่ยเจอกันนะครับไปดูประวัติที่เจอกันมาทั้งหมด4ครั้งว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เจอกันที่นะครับครั้งแรกนะครับต่อยกันที่ช่อง7สีมวยรอบปูนเสือนะครับวันนั้น 54 ปอนด์นะครับวันนั้นเจ้าเพชรมงคลนะครับเป็นรองก่อนแล้วก็พลิกชนะนะช่วงนั้นเจ้าเอกลักษณ์ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะต่อยกันไว้เมื่อปี61นั่นคือครั้งที่1แล้วมาครั้งที่2นะครับต่อยกันที่ช่อง7สีเป็นคู่เอกด้วยนะครับมวยรอบปูนเสือนะครับเจ้าเอกลักษณ์เป็นฝ่ายชนะคะแนน3ยกเป็นรองโดนขาแกว่งไปแกว่งมาก่อนแล้วก็มาพลิกชนะด้วยเข่าในยก4นะครับวันนั้นก็ต่อยไว้เมื่อกันยา61นะครับจะเห็นได้ว่าปี61เนี่ยต่อยกันกรกฎาแล้วก็กันยาเลยนะครับ แล้วก็มา ครั้งที่3นะครับต่อยกันที่เวทีมวยลุมพินีนะครับเดือนธันวาปี61ครั้งนั้นเจ้าเอกลักษณ์ก็เป็นต่อก่อนแล้วก็โดนต่อยท้องโดนต่อย โดนขานะครับพลิกแพ้ไปวันนั้นนะครับเมื่อธันวาปี61เรียกได้ว่าปีนั้นต่อยกัน3ครั้ง ชนะ1แพ้2นะครับ และทีนี้ก็มาถึง ครั้งหลังสุดนะต่อยกันไว้เมื่อปี62เมื่อเดือนมีนานับต่อยกันที่ลุมพินีนะครับวันนั้น ขึ้นไปวันนั้น3ยกครึ่งเนี่ยจ่ายตังค์แล้ววันนั้นเจ้าเอกลักษณ์ต้อนขาดลอยเลยเรียกได้ว่าไม่มีรูสู้เลยเรียกได้ว่าเฟสมันใหญ่ด้วยวันนั้นนะต้อนขาดลอยเลยนะตอนมีนาปี62หลังจากนั้นอีก4เดือนนะเจอกันมา4ครั้งสถิติก็2-2นะครับมาเจอกันวันนี้นะอย่างที่ผมบอกว่า อยู่ที่ว่าลดน้ำหนักได้ไหม ถ้าลดได้ฟื้นไหม แล้วก็ดูอยู่ที่วิธีต่อยด้วยนะครับว่า จะ ออกอาวุธ แน่นไหม แข็งไหมนะแต่ถึงไม่ฟื้นนะถ้าลดตอนเช้าผ่านได้สบายนะครับก็บอกได้ว่าวันนี้น่าเล่นเจ้าเอกลักษณ์ผมก็ยังมองว่าน่าจะย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งเพราะช่วงหลังเนี่ยเกรดมวยชั้นมวยดีกรีมวยเนี่ยมันต่อยอยู่ชุดใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นอาวุธจะแน่นกว่าแรงกว่านะครับผมมองว่าวันนี้นะครับถ้าน้ำหนักไม่มีปัญหาอาวุธมีน้ำหนักนะวันนี้เอกลักษณ์จะแจ้งเกิดได้วันนี้ออกไปที่เอกลักษณ์นะครับออกไปที่เอกลักษณ์จะชนะเจ้า เพชรมงคลของพี่เอกปัตตานีเขานะแบบสนุกตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งวัวเคยขาม้าเคยขี่เราเล่นมวยตัวใหญ่ไปครับช่องเจ็ดสีมันเชียร์ขึ้นทำแล้วมันเห็นอ่ะทีนี้มาถึงคู่เอกของรายการก็เป็นมวยล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์ นกเขากม11เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นนะครับชื่อเดิมๆก็เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยเพชรฤทธิ์ ลูกมะขามหวานนะครับหรือสมัยขึ้นมาใหม่ๆนี่นะก็คือเจ้าเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นนะครับเมฆพยัคฆ์ นกเขากม11นะครับเป็นมวยขวาดีกรีแชมป์นะครับดีกรีแชมป์ช่องเจ็ดสี นะรุ่น105ปอนด์นี่สละไปแล้วมั้งแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยมาได้112ปอนด์นะมาชนะเจ้าเพชรบ้านไร่คาดลอยเลยวันนั้นนะครับต่อยวันแพ้เพชรบ้านไร่นะครับและที่สำคัญเคยต่อยกันมา2ครั้งเดี๋ยวเราค่อยไปเหลาเดี๋ยวค่อยไปเกากันนะครับ19ปี171เซนติเมตร พระประชัยบุรีรัมย์นะกระดูกมวย150ให้หลังนะครับโอ้โหชกมาเยอะเด็กคนนี้นะค่าข้อค่ายการฟิตซ้อมก็ PK นะครับ3ฟอร์มหลังก็มีไป แพ้เจ้าเพชรวันชัยเฟียสไอชนะเจ้าเพชรวันชัย เฟียสปทุมวันนั้นได้แชมป์นะครับช่อง7สี112ปอนด์ แล้วก็มาชนะเจ้าเพชรบ้านไร่นะครับ ชนะเจ้าเพชรบ้านไร่ ออกขออภัยนะครับชนะเพชรบ้านไร่ได้แชมป์ช่อง7สีนะครับแล้วก็ไปต่อยกับเจ้าโฟวิวชนะเจ้าโฟวิวศึกฮีโร่ไฟท์นะถือว่า3ฟอร์มหลังนี้สดถึงสดมากๆเลยนะครับสดถึงสดมากๆเลยนะก็ถ้าจะมีแพ้ก็แพ้เจ้าเพชรบ้านไร่ กับแพ้เจ้าสองมายักษ์โอ้โหตัวใหญ่วันนั้นมันเอาเปรียบน้ำหนักกันมันขอน้ำหนักกันวันนั้น นะครับอ่ะทีนี้มาดูคู่ชกเจ้าสิงห์ดำยุทธสุราชนะอย่างที่บอกไว้เคยชนะมา2ครั้งนะ ทีมงานเจ้าแวนเป็นเทรนเนอร์ นะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้ายุทธสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับใช้ชื่อนี้แค่นั้นแหละตอนนี้ก็มาเป็นสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องสิงห์ดำพลาวุธตอนนี้ก็มาใช้เจ้าหีมชูทางด่วนซึ่งเป็นหลานนะชูมั้ง20ปี167เซนติเมตรจากสุราษฎร์นะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายแข้งหนักนะฉลาดหลักเหลี่ยมดีเลยนะครับน้ำหนักไปปล่อย53กิโลกรัมน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยน้อยกว่าถึง2กิโลครึ่งเลยนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้แหลมโพชนะน็อกขุนศึกสอเตชะพันธ์ ชนะคะแนนแหลมโพแก้มือได้ล่าสุดนี่ชนะคะแนนอิคิวซางแบบเตะสอนน้องเลยต่อยกันที่110ปอนด์เองนะครับวันนี้มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะฟันตรงให้เราไปดูฟอร์มหลังกันสักนิดหนึ่งว่า2ครั้งที่เจอกันมาเป็นอย่างไรบ้าง ต่อยกันครั้งแรกนะครับ106ปอนด์ที่ตะวันนานะครับวันนั้น3ยกเจ้าสิงห์ดำก็เป็นรองนะครับ แล้วก็ไปได้ฉายเตะซ้ายเข้าชายโค้งจุกแล้วก็ฟันศอกซ้ำอีกทีต่อยท้องแล้วบรรยากาศหน้าเสือนะครับพาเฮเลยวันนั้นนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็ครบยกกรรมการชูให้สิงห์ดำพลิกชนะ 4-1 5-1 เลยแล้วก็มาต่อยกันครั้งที่2นะครับวันนั้นต่อยกันที่ช่อง7สี ต่อยกันเมื่อ 3 กันยา นะครับ3ยกเนี่ยเป็นต่อ 8-1 7-1 นะครับเจ้าเพชรฤทธิ์นะเรียกได้ว่าต่อยกัน2ครั้งเนี่ยเป็นต่อตลอดแต่พอปลายๆเนี่ยไปโดนเหลี่ยมกระตุกหักล้มโดนหักพวงมาลัยหัวทิ่มหัวหงายโดนทีบหงายท้องนะครับโดนแข้งซ้ายไปแข้งซ้ายหนักจุกนะครับเรียกได้ว่า2ครั้งเนี่ยขึ้นนำก่อนตลอดแล้วก็มาพลิกแพ้มาเจอกันใหม่วันนี้นะครับมีแชมป์ช่องเจ็ดสีเป็นเดิมพันแล้วช่วงหลังเพชรฤทธิ์เนี่ยสดมากนะครับกดเพชรบ้านไร่อยู่ผมว่าใครก็ต้านมันไม่อยู่แล้วแหละวันนี้ทีเด็ดติด7ดาวเลยวันนี้นะครับวิจารณ์นะครับให้7ดาวเลยวันนี้เจ้าเพชรฤทธิ์อาศัยความใหญ่นะครับจะบดเบียดชนะเจ้าสิงห์ดำล้างอายได้สำเร็จนะครับเหตุผลที่ชอบเพราะว่า 1 เวทพิกัด112ปอนด์เพชรบ้านไร่ยังไม่เหลือเลยอ่ะนะครับ แล้วเจ้าสิงห์ดำเป็นมวยฝีมือนะต่อยช่อง7เสียงเชียร์มวยเข่าดังนะแล้วก็ชนะมวยเก่งจากเพชรยินดีอย่างเจ้าโฟวิลเนี่ยนะทุกอย่างว่าผ่าน ทุกอย่างแล้ววันนี้เป็นมวยติด7ดาวให้เลยวันนี้ไปที่เจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับแล้วทีนี้ ไปที่2คู่สุดท้ายนะครับศึกท่อน้ำไทยนะครับ ซึ่งจัดไว้ดีเลยนะครับเป็นการชกกันระหว่าง นะครับ มวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา 18 นาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 36 นะครับไฟแดงนะครับยอดเพชร ศักดิ์บุรีรัมย์ นะครับหรือยอดเพชรพอเจริญแพทย์ ชื่อเดิมๆก็คือเจ้าศักดิ์มงคล นะครับสมศักดิ์ก่อสร้าง หรือเจ้าเด่นหนองยาลักษ์นะตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นมวยเข้า ขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงสูงเกือบ190เซนติเมตรโอ้โหเวลาขวางแทงนี่แทงเจ็บนะครับประวัติ ความน่าเชื่อถือนะเคยมีข่าวในทางที่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองสมัยก่อนต่อช่อง7นะครับตอนนั้นนะครับแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วฟอร์มหลังก็ ชนะช่างทอง MU เดน ชนะแพ้น็อกเจ้าช่างทอง MU เดนแล้วก็มา พลิกแพ้เจ้าสิงห์อุบลออูดอุดรนะครับส่วนคู่ชก เจ้า เพชรสินชัย นะครับเพชรสินชัย กบวัสดุพันธ์ หรือเจ้าสินพลานชัย หรือเจ้า เพชรสินชัยอกิจเกษมนะจากภูเก็ตนะครับซ้อมอยู่กบวัสดุพันธ์น้ำหนักปล่อยๆ63 กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยน้อยกว่าเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับขวางหน้าดันแทงนะครับหายไปนานจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มหลังสุดนี้ต่อยกับพยัคฆ์เมคินนะครับวันนั้นเจ้าพยัคฆ์เมคินทิ้งตัวง่ายแล้วก่อนหน้านั้นก็ ชนะเจ้าเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดชนะเจ้าดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชตั้งแต่ปี6มวยคู่นี้นะครับถ้าตั๋วของยอดเพชรมาสู้ นะครับหรือ ทัวเงินสู้แล้วมาเนื้อตัวดีวันนี้นะผมมองว่าแบเบอร์เลยครับแบเบอร์เลยวันนี้นะขวางแทงอยู่แน่นะครับแต่สำคัญนะครับวิชาเยอะต้องไม่ประมาท มาคู่เอกคู่นี้จัดไว้ได้เสียเลยเป็นมวยตั้งศึก หลังจากไปต่อยวัน2ไฟชนะไฟแล้วก็แพ้น็อกไฟหนึ่งแล้วกลับมาต่อยมวยไทยอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าโฟกัส PK วออภิญญาหรือเจ้าโฟกัสแอดสิงห์ปาตองโฟกัสสอรักชาติเพชรโฟกัสติดทหารเอกนะก็เป็นลูกชายทหารเอกชุมแพทัวร์แหละนะครับหรือเจ้า โฟกัสสิทธิ์มหาราชนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายศอกซ้ายเข่าในล็อกลัดตีสะพายแล่งสวยนะครับ20 ปีนะครับหายไป4 เดือนนะครับ168 เซนติเมตรจากเชียงใหม่นะครับซ้อมพีเคแสนชัย ฟอร์มหลัง2ไฟหลังเนี่ยก็แพ้น็อกที่วันแฟสเตฟานเอาไว้ก่อนหน้านั้นชนะน็อกคัมแบ็ก ทีเคยุทธนา3 ยกเนี่ยกลับมาต่อยในเครือเกตเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อยช่อง7 4 2ไฟนะครับแพ้เจ้าเดโชทั้ง2ไฟเลยแบบเป็นต่อดูน่าชนะก็เลยน้อยใจไปวันแต่ระหว่างนั้นก็มีชนะเจ้าน็อกยกน็อกเจ้าช่างทองมวยไทยรักย่าต่างจังหวัดนะครับชนะน็อกเพชรลุ่งเรืองทอแตนไทยอ่ะทีนี้มาดูคู่ชก เพชรบัญชัยวอสังกภัยอันนี้ก็เก่าเกมต่อยมานานแล้วนะเป็นดาวเด่นอยู่ทางฝั่งเพชรยินดีนะครับเคยมาต่อยช่อง7 4เคยแพ้ไปนะครับ22 ปี170 เซนติเมตรชกทุกเดือนจากชุมพรฝีมือครบเครื่องเตะก้านคอเก่งหมัด 1-2 ต่อยแรงซ้อมกับเดชรัตน์ช่วงนี้ค่ายเดชรัตน์ก็กำลังแรงเลยนะกระดูกเหล็กกับลุงกิจเพิ่งชนะไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา64 กิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อยนะครับ64 กิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อยพอกันนะครับ64-65 กิโลกรัม ชื่อเดิมๆฉายาเดิมก็คือเพชรบัญชัยไฟเตอร์มวยไทยไฟบัญชัยกออดิศักดิ์ประเภทจุกจิกชกยากเข้าในได้วงนอกมีเตะตีนหน้าเก่ง อยู่ที่ความน่าเชื่อถือนะครับ3ฟอร์มหลัง แพ้เพชรรุ่งเรืองแล้วก็มาพลิกชนะเพชรรุ่งเรืองวันนั้นไปแทนทั้งคู่โอ้โหทุลักทุเล3ยกเพชรรุ่งเรืองตัว4ยกเพชรบัญชัยต่อ นะครับ5ยกเพชรบัญชัยต่อโอพลิกระเบิดเลยแล้วก็ล่าสุดนี่มา แพ้เจ้าเพชรกังวานนะช่วงหลังเพชรกังวานซ้อมอยู่ที่เด็ก99นี่มาคว้าอาชีพเยอะเลยนะเอามวยคู่นี้เจอกันนะครับ ความหนักแรงคมๆเนี่ยนะครับอยู่ที่เจ้าเพชรโฟกัสแต่ความไวความฉลาดเจ้าเล่ห์เข้าในอยู่ที่เจ้าเพชรบัญชัยอ่ะวันนี้ไปที่เจ้าเพชรโฟกัสครับผมว่าวันนี้หนักแรงแน่นทุกลูกวันนี้มีความมั่นใจกว่านะครับลูกแรงๆมันเห็นคะแนนทำแล้วไม่เห็นไปที่ เพชรโฟกัสจะชนะคะแนนเจ้าเพชรบัญชัยครบถ้วนจบทุกกระบวนการนะครับอ่ะวันนี้ไปทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เด็ดติดดาวนะครับวันนี้ช่อง7สีนะครับไปที่เจ้า1สยามสอเต ชะพันธ์แล้วก็ไปที่เจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับส่วน ที่ ตึกท่อน้ำไทยไปที่ยอดเพชรนะครับดูตัวนิดหนึ่งผมว่าทีเด็ดเลยวันนี้ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ไปที่เจ้าเพชรโฟกัสอ่ะก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่คำจำให้แม่น TDM 9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับก่อนจากกันวันนี้ก็แจ้งให้ทราบคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้วันนี้จากลาไปก่อนครับเซียนวันสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ